กินหญ้าคือควายคืองัว หญ้าอีหลีเด้
เอา เฮามีเงินมีคำ
เฮามีเงินมีคำ ให้ร่ำให้รวย
ร่ำให้รวยแม่อยู่แนว
บ่แม่นให้รวย บ่แม่นให้รวย ให้รวย เว้าเบิ่ง เว้า เว้า
แม่เฒ่าบูว่าให้
รวย เว้า เว้ารวย
แม่เฒ่าบูว่า
ว่ารวยเบิ่ง รวย
รวย
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ เพิ่นว่าบ้านเฮานี่ดินดำน้ำซุ่ม ป่ากุมอนคือแค่เป็นแก่งหาง บรรยากาศมื้อนี้ครับ ผมอยู่บ้านโพนเจริญ ชื่อเก่าเพิ่นบ้านโพนสี เพิ่นบ่อยากสีแหละมื้อนี้ ตลาดครับบ้านๆ แม่ค้าครับ เลี้ยงในซ้าย แม่ค้าเก่าจักหน่อย แต่ว่าของมันมาใหม่ ผักนางอ่างหญ้า ให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ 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 หญ้าอีหลีเด้ ตายแล้ว หญ้าอีหลี มาฮอดลาวก็ได้กินหญ้า ขายจังได๋บัดนี้
จาน 5,000
จานละ 5,000 กีบ ประมาณ 7 บาทนี่ละ กินหญ้าคือควายคืองัว หญ้าอีหลีเด้ หญ้าเดี๋ยวก็เสียให้ควายงัวกินนะ
ล้างก็บ่ล้าง
อยู่บ้านเฮาก็เบิดดอกหญ้าแนวนี้ ชื่อว่าหญ้าหยังเกาะ หญ้าควาย คนกินเด้ หญ้าควายครับ แต่ว่าคนกินได้ โอ้ย คันยังแนวแค้นหญ้าให้ยังไง แค้นหญ้าเนี่ยบัดนี้ หญ้าอีหลี บ่ฮู้ว่ามันกินได้ เพราะแต่เห็นนี่ล่ะ เอาใส่ถุง ซื้อผักมาหลายแล้ว มื้อนี้ซื้อหญ้าไปกินก่อน <laughs> แล้วขายหญ้า ซื้อไปกินเด้อ บ่ได้ซื้อไปให้ควายให้งัวเด้อ ซื้อให้ข้อยกินนี่ ข้อยบ่ฮู้ว่าหญ้านี่กินได้ ถ้าฮู้ว่าหญ้านี่กินได้เหรอ โอ้ย แถวเฮือนข้อยหลายแฮงหญ้านี่ นี่เต็มทีบเต็มแดนนี่ หญ้าเด้อนี่ หญ้าอีหลีนี่ เห็นบ่ มา ผู้ใดอยากกินหญ้า คอมเมนต์มา ส่งออนไลน์ให้มา อยู่บ้านข้อยมีหลายอยู่หญ้านี่ ผู้ใดอยากกิน ส่งออนไลน์มา ผู้ใดอยากกินเด้อ เอาจั่งซี้ เพิ่นขายจานละ 5,000 กีบ 7 บาท ข้อยขายจานละบาทไป บาทเดียว หญ้าจานละบาท ส่งออนไลน์ สนใจทักมาเด้อ ยำบ่ค่อยแดก จะบ่ได้ยำให้ก่อนบ่ ถามแม่ค้าน้อยๆ หนึ่งได้บ่ ถ้าเฮากินแบบนี้ได้หลายแบบนี้ เฮาจะขี้เขียวคืองัวบ่
โอ้โห
ขี้เขียวบ่
ตัวเขียวแล้วนะ
จะเขียวก็อ้องบักกล้วยเบิ่ง
เออ
จะให้แล้วเจ้ากับพี่เบิ่งเอ้ย
อันนี้อันงัวกินได้หลายนี่ ควายกินได้หลายนี่ เวลาขี้มันจะขี้เขียวๆ นะ สิลองกินได้หลายบ่ เขาจะขี้เขียวอ่ะ
เจ้าห้องจันนี่ดิ
เอาอีกบ่ แต่ย่านเขาไปเยี่ยมหญ้าบ่ เอาสองกับสอง ยำบ่แดก แม่ค้า หญ้าแก่ ยำบ่แดกเฮ็ดจั่งใด อมไว้วะ
อมไว้แม่
หญ้าอีหลีเด้อ กินแล้วยังเขียวๆ อยู่นะ ยำเบิ่งน้ำมัน อันนี้บ่ นี่บ่ นี่บ่ แบบนี้อยู่บ่
เออ
นี่ เจ้าเก็บเอานำหมู่นี่น่ะ
แม่
โอ้ย
ได้เฮ้ยเด้
โอ้ ให้แล้ว แล้วให้แล้ว 10,000 โอ้ย เมาหญ้าควายแล้วล่ะ ปลากด ฮี่ห่อดีๆ ย้านแมงวันรบกวน รวมไปถึงหอสระอวก ฮวก เห็ดขอนจากขอนจากตอ ขายจานเท่าใด
จาน 20
แม่ค้าเด้อครับ นั่งนักเลงแฮง จานละ 20,000 ผักกูดก็มี เว้าหยอกเพิ่นซื่อดอก อยากเห็นลาวยิ้มจักบาทหนึ่งอะนะ กำลังพร้อมบริการ
บ่มีป่ะนี่แหละ
อยากเห็นยิ้มนะ แก้วก็บ่มีนะ
โอ้ย แค้นหญ้าแล้วล่ะ มีขายเด้อครับ หรือว่าผู้ใดบ้านเฮาบ่ฮู้สิเฮ็ดธุรกิจหยัง ผมแนะนำเสียหญ้าไปขายคือเพิ่นนี่ จานละ 5,000 แมงดาก็มี พือปีกอยู่ เห็ด เห็ดขอนขึ้นอยู่กับขอน ตอก็ขึ้นอยู่ มีแมงดา มีปลาจากหนองจากห้วย บักหอย แล้วก็มีนี่นะครับ ธุรกิจการบิน การบินตั๊กแตน ขายยังไง
ผักเช้า
เลี้ยงบ่
บ่ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ต้องเลี้ยงจักแนวอยู่คน
ตั๊กแตนธรรมชาติเด้อ นี่ จานละ 20,000
เห็ดก็เห็ดธรรมชาติ
เห็ดก็ธรรมชาติ คนขายก็ธรรมชาติ
คนขายก็ธรรมชาติ บ่ได้แต่ง
เบิ่งครับแม่ค้า บ้านโพนเจริญ หรือว่าชื่อเก่าครับ บ้านโพนสี แต่ว่าเซาสีแล้วว่าซั่น สีดูแล้วเมื่อย เปลี่ยนใหม่ โพนเจริญ มีตลาดด้วยครับ เพิ่นเจริญขึ้นมาแล้ว เพิ่นก็เลยตั้งชื่อโพนเจริญ บักนาว เห็ด แม่นหยังบาทนี่ทั้งพี่หญ้าควายอีกบ่ทั้งพี่
ยากันป้านะ
พวกจองงามอยู่
หญ้าอีหยังบ่ฮู้คือกัน
จาน 5,000ดอก
อีหยังแม่
จาน5,000
อีหยังล่ะ หญ้า
5,000
เออหญ้าเฮือนบ่ มาขายหญ้าหลายเจ้าชะเนาะบัดนี้ แม่ค้าบ้านๆ
เนี่ยมาให้อันหมูจื้อเนี่ยผักกูด
เบิ่งทั้งพี่ก่อน เบิ่งแม่ค้าเก่าจักหน่อยได้พายเบิ่งแม่ค้ารุ่นใหม่
มีแต่แม่ค้ารุ่นใหม่
แม่ค้ารุ่นเก่า
แม่ค้าหัวหอก
ผักกูดนอสารใจกล้วย อิหยังหมูขาวๆนี่ เฮ็ดก็มีอยู่ครับ จานหนึ่งหน่อไม้ ผักตำลึงบ่ บ้านเอิ้นผักหยังนี่
นะ มา
ฮะ อิหยังก็ แล้วว่าบ่ได้ บะบะบะ แองจังครับว่าอีก เราเป็นคนใบนะครับ5,000 ฮะอะอะ
มา
อะ10 10โอ้10
มา
อะ อะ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  อะอะอะ อะเอาใส่ถุงเอาใส่ถุงอะอะอะ เออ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 
มา
อะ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  อะ อะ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  อะอะปากบ่ดีบ่ได้เด้อครับ อะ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 
มา
อะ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 
มา
เอามาบาดบาดจะให้เราเว้าเมื่อยกูนี่ เดี๋ยวเราก็เมื่อยบ่แห้งแล้วใส่ โอ้โหแล้วเอาเฮ็ดเอาเบิ่ง จังไดบาดนี่
ตื้มให้
ฮะ
ให้ละ ให้ละ
อะอะอะ อะอะ อะ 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 อะอะอะ อะ อะอะ เอาให้เรา อะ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  เอออะอะ โอ้ยข่อยเมื่อย
มือ
เอาบ่แอะว่าทั้งพี่ บ่แบะก็บ่ บ่อะบ่เออว่าทั้งพี่ อีหยังล่ะแม่แน่ แน่ยังว่าอะอยู่บ่เนี่ย ฮะ
เห็ดบ่
เออเฮ็ดโอ้เว้าได้อยู่โอ้ใครเนี่ย มีเห็ดมีหวาย อีหยังแม่นี่
อันนี้เห็ดบี้เห็ดกับแกะ เห็ดบี้อันนี้
มันเป็นตะเบื่อแท้ บ่เบื่อบ่
เอ็มบ่เบื่อเอ็มมุกกิน เอ็มมุกกินเก่ง
โอ้ยข่อยบอกกับเล่ากับพ่อแล้วข่อยบอกกับเจ้าเมื่อย ฮะ
เอาอันนี้ได้ยันเบื่อ
เอาเฮ็ดคือว่าละวานอะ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 
เอาอันนี้บ่
เออเออเอออะอะเออเออ โอ้ยข่อยมาตลาดเดี๋ยวข่อยขึ้นเมื่อยซะเนาะ
เอามาแกงนี่ใส่แม่น้ำเนาะ
อันนึง
อันนึงบ่
เศร้าวะ
เออ
บารมีเอาขนมมาข้างหลังมาแจกแล้วนะ ขนมอยู่ข้างหลังรถฮะนะ เออ
บ่เอาใส่แม่น้ำเนาะอันนี้เนาะ ใส่แม่น้ำ
อันนี้บ่เอา
บ่เอา
จะเต็มนี่ดิเอาไปซุปใส่ผัก
บ่แบะปานใดวะ
ตักเต็มนี่
ใส่สิขายให้ตัวใด
อันนี้
บักแข้งนี่นะ
เออ แน่นอนอันนี้เอาบ่
เฮ็ดจังไหนกิน
อ้าวเหมือน
จักพันนี่
อันนี้อ่ะ10,000
ใส่ถุง
ตุ๊กแตน
เราจะขาย ตุ๊กแตน
ขาย
ตายแล้วบาทนี้มีฮอด
เป็นอะไร
เอา10,000
อันนี้ได้บ่เอาบ่เนาะค่ะ
เนาะค่าบ่เอา
สามจาน50
ขายหยัง ตุ๊กแตน
ใช่แม่เนาะ
ตุ๊กแตนปะ ขายตุ๊กแตน
ช่วย
อู้ ซื้อใหม่เลยครับตุ๊กแตน ทอดให้น้ำอยู่บ่ ทอดให้น้ำเนี่ยอยากกิน
บ่ทันได้ดังไฟ
20,000 ใส่ถุง เราอยากขาย มันซื้อหยังกันนี่ ตุ๊กแตน
ตุ๊กแตน
ตุ๊กแตนครับ มีแต่แม่ค้าบ้านๆเด้อครับ
แม่งไปมือ
สว
เดี๋ยวสิเอา
อะอะ อะ เออ
ขอบใจ
บาทไม่หยังมาแจก
มาแจกมาแจก
ถือไว้ครับ
มาแจกให้ผู้เฒ่านี่
โอ้ยมีแต่ขนมเด็กน้อย ขนมเด็กน้อยเด้อ
เด็กน้อยคนเฒ่าก็กินลองเบ้างแซ่บบ่
แจกขนมเด็กน้อย
เบื่อช่างบ่หันมาเบื่อช่างบ่
ฝากหลาน โอ้ยบ่คู่กันเด้อ
ใจเด้อ
ขอบใจ
โอ้บ่คู่กัน แค่ไหนสิคู่กัน
ขอบใจเด้อ
เบิดอะไรนี่ เอาให้เราเนี่ย
บ่คู่จ้ะ
อะอะอะ
นะ
นะบ่คู่กันเดี๋ยวยังบัดมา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 นี่นี่นี่แจกผู้เฒ่านี่ ยำบ่ได้ก็ให้เราอมเอา เอาให้เราเบิดนี่
ให้หมดให้บ่
ให้กำลังใจแจกผู้เฒ่าบู๊ยังมีแห้งเฒ่า ทั้งคนเฒ่าทั้งมีแห้งเฒ่ากว่า
เจ้าว่าบ่มีอันดำเนื้อ
ขายหยังไม่เฒ่า
แม่ห้องแม่เฒ่าละตัวห้อยหันของแม่เฒ่าละหัน
โนก็บอกมาเฮ้ยแม่เฒ่ากินนำ
ผู้นี้เราบ่ได้มาขายอันเลิกผู้นี้
นี่ เราจักปี
ตัวห้อยของแม่เฒ่า
เราอายุจักปี
ได้ 70ปลาย
ฮะ
70ปลาย
70ปลาย
73 ปีแล้ว
70 แล้วกัน
นี่กับผู้เฒ่าคือกัน เจ้าขายหยัง
แม่ขายนี่แล้วว่าแม่
อันเท่าไหร่
อัน 10,000
ช่วยแม่เฒ่าน้ำ
เอามา
เอาซอยนะแม่
ใส่ซอยซอยใส่ถุง
จ้านชาวพันธุ์
ใส่ถุงใส่ถุง มันมาขายเครื่องกันผู้เฒ่า
เนี่ยเลย
ผู้เฒ่าสุดลง
อ่อนได้
เอาเลยอะไร
งามเนาะ
เงาเอาตัวอ่อนๆคือแม่น่ะ
เนาะ
อ่อนคือคนขายนะมา
ลาบมันมีปลาปากอันนี้นะ
ปลาปากก็มี
เดี๋ยว ปลาปากอันนี้ของมึง
ถือซอยแล้วก็นานๆมาที่ บ่เคยขึ้นมาถึงตลาดพี่จักเถื่อเด้อครับมาเถื่อแรกก็เลยซื้อซอยแม่ค้าจักน้อยหนึ่ง
อยากน้อยแล้วก็ดีใจแล้ว
ให้กำลังใจ ผู้เฒ่าแห้งหน่อยให้กำลังใจจักหน่อย
โอ้บนใหญ่เนาะ
ลูกที่เอาจากจาน
เอาทางนี้ทอนเอาจานหนึ่งซื้อซอยแม่เฒ่านี่
เนาะ
ให้กำลังใจแล้วนี่นะ
แน่เนาะ
แต่ว่าแม่ขายเริ่มแม่เฒ่าก็หาได้
บ่มี
เงิน
เฮ็ดจังได๋บ่กินหอยก็ได้
ก้อย
ก้อย บ่ได้ก้อยให้นำบ่เอา สิให้แม่เฒ่านี่นำ
ไม่เท่านี่นำเนาะ10,000เนาะ
มา เอาบัดหอย
ทอนนั้น
เด้เพิ่นปั่นกินอยู่เด้
20,000เนาะเขา ทอนแล้วเนี่ย
เออปั่นของเขาก็
มาไม่ทอน
ปั่นขนม โอ้แล้วปั่นกันกินอยู่เด้อ ได้มาแล้วก็มาปั่นกันกิน
อันนี้ก็ ปั่นขนม
หาแนวมาปั่นแบ่ง
หวยสิเขาก็ปั่นกันก็เอ้ย
มันบ่ครบเด้
เงินก็โลละตัวเงินมัน
หลายจักกระเดือพุ่นอ่ะเต็มเลยครับ
30เหรอ
เห็น20,000เขา10,000ทอน20
ทอน10ก็พอเอาให้ผู้ละ20,000เด้อ
ว่า
นั่นแหละแล้วก็ปั่นคนเคิงเด้อสองเท่าเนี่ย
10,000
ของแม่เอา20,000ละเด้อ เขาเติมให้
จ้า
เจ้า
ขอบใจหลาย
เอา
แต่ว่าอันยังเสือละปั้นเดียว
เติมให้แม่
แม่เท่านี่จะไม่ได้ค่ายเลยเอาทาน
เติมให้เรา
มาซื้อมากล้วยกัน
มะกล้วยอันเท่าใด 10,000 บานวะ
กินมั้งแม่มากล้วยบ้านนี้บ้านบอกหรือว่าผูก
ใครก็กินหญ้าอยู่ทั้งพุ่นอยู่
เนาะ ฉันไข่ก้อนกับซื้อซอย
กินกล้วยกับไข่แน่เมื่อกี้ไปซิมหญ้าแล้วโอ้คือจังกล้วยเนี่ย
เอาจากอันเอาสองเนาะ
เอายางละถุงเอาหมดเลย
เนาะ
หมดบ่บัดนี้
หมด
เมื่อไปเมื่อเบิดแล้วก็เมื่อ
คันซื้อซอยหมดละแม่กับเมือคือกัน
บ่ได้กินดอกก็สิยายผู้เฒ่านะมื้อนี้แหละคือสิอยากน้ำข่อยอยู่ดอก
แม่น
แม่น
ใจเด้อ
ยังมีอันถอนเนาะ จะอะไรเนาะ
ให้แม่เฒ่าเด้อ อยู่ดีมีแฮง เราได้กล้วย
เอาว่าศีลหมูปลาเนี่ย
สิ้นหมูป่า บ่เอา
ห้องอีแม่
มีสิ้นหมูป่านำเด้อ
อาหารกับหมกไก่ป่าหมก
หมกไก่ป่าสิ้นหมูป่า
แม่นแล้วส้มหมูป่า
ส้มหมูป่าคนขายเด้ป่าอยู่วะคนป่าอยู่วะ
คนบ้าน บ่แม่นคนป่า
เด็กกล้วยอันยังก่อน
อันเท่าใด
10,000
ให้แม่ได้ลูก
แซ่บอยู่วะ
แซ่บอยู่ซิมโล
เราก็อยากขายให้กันเอามาสองตัวนี้มา ซื้อซอยเราให้กำลังเจอเรา
กำลังเจอก็เรียกต่อ
เอาไหมเท่า ให้กำลังใจเรา
ใจเด้อ
อันนี้เรา
ฮะ ไอ้ยังก็
บอกก็ซื้อนอก
ซื้อซอยเราเด้ขนมก็ได้ให้กินแล้ว ไอ้ยังอีกวันนี้ โอ้ยก็แห้งเมียบ่เขาเล่า เราก็เอิ้นไปคุยดู ผักกระหลาย บัดเอาไปใส่กระตาไม่เท่านั่นอันนึงนั่นผู้เฒ่านั่น เอากล้วยให้เราลวด เอาว่าเอาก็ยัดเยียดให้เราใส่กระปาตาให้เราเลย
คนแก่ก็กินมาเท่า
บอกจะไปปะมัน เพิ่นตาย
ให้เราหนักเมื่อ นั่นเราให้พรพร้อม อายุมันขวัญยืนเด้อ บูยังหลายกล้วยมาบัด ระหว่างข่อยกับบักกล้วยนี่จะสิเลือกอีหยัง
เอามากล้วยนี่นังไก่
เอาละวะ
แก้นะมาดูคนในเอ็นี่นะ
อยู่ดีมีแหงเด้อ จะซื้อหยัง
ค่อยๆตือดี
ซื้อลี่ โอ้สาวลี่ โสดบ่ มีผู้บ่าวแล้วบ่
อันนี้มีผู้บ่าว
ผู้บ่าวบ่มีบ่
บ่มี
เอาบ่สิติดต่อผู้บ่าวให้
บ่ค่อยบ่อา
เอาบ่เอานั่นละบ่เอา เสียดายความงามเจ้าของบ่เอาผู้บ่าว ให้กำลังใจเด้อ เอากล้วยนี่เอาลงนี่มุมนี่ แม่เฒ่า ถามแบบเมื่อกี้นี่
ถามเบิ่ง
ระหว่างข่อยกับกล้วยนี่จะสิเลือกอีหยัง
ก็เลือกลูก อ้าวก็เลือกลูกบ่เลือกเมียบ่เมียงามด่าบ่กล้วยก็งาม
โอ้ เอา
เอามาขอบมุกขอบเจอเด้อลูกเอ้ย
ให้แล้วเอาให้แล้ว โดยสุดแล้วตอนนี้เดี๋ยวแต่ผู้หนุ่มบัดนี้ผ่านไปผ่านมาผ่านมาผ่านไป ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านมาผ่านไป ผ่านมาย่ำใดอย่าลืมแวะเด้อครับ บ้านโพนสี บ้านโพนสี แต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนชื่อเป็นโพนเจริญ แม่ค้าแม่ขายบ้านแม่ค้าเก่า สินค้าใหม่ ขายทุกมื้อยามมื้อแลง อย่าลืมมาแวะให้กำลังใจ ของขายก็มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บแม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
เอาช่วยได้ดูตักแตนหั่นน่ะ
ตักแตนก็ได้แล้ว หลายอย่าง น้ำผึ้งก็มี
อยู่ซอยมันเพิ่ง
ปลาใหญ่ก็มี
สวยไม่เท่านำดูเราแห้ง
เราบ่ได้ขายอะไรซอยเราได้นะ
ใจไม่เท่าอยู่
วันนะเฮ้อ
เอาเฮ้อ เอาเฮ้อ
ขอบเจอปันแท้
เจอเนอะ
บ่เป็นพี่เสือ
แน่พักของเราละอันนี้ซื้อซอยไม่เท่าแด้
ขายจังได
จากหนึ่ง10,000
ส่วนหลายเขาเจ้าเป็นชนเผ่าบ่ ชนเผ่าหยังแม่
เท่าเมย
เผ่าเมยเพิ่นฟังลาวบ่ค่อยเข้าใจปานใดเนาะ
เอาเพลงเร็ว
นอกค่าก็ 10,000อันนี้ก็10,000ซอยไม่เท่าแด้
อ๋อ เอามานอคาน่ะมาซื้อซอย
อาโทษคำเสื้อ สิใส่ให้
เอาเราเป็นชนเผ่าเมย
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้
เอามีอีก เอาวานเบิดแล้วมีอีก เอา3 อันพอแล้ว
เออ
ให้กำลังใจเรา
เป็นกำลังใจ
กินแตะนอคาเนี่ยแหละ ถ้าหามาเองว่าไม่เท่า
หาเอง
หาเอง เราไปเก็บมา อยู่ในป่าพุ่นบ่คาเนี่ยก็อยู่ในป่าบ่ ของป่านะ
เนี่ย
เราไปซอกมาเราเว้าลาวว่าเข้าใจบ่
เราผู้เฒ่าหนักหูได้
เข้าใจ
นักหู
เออได้ยินอยู่
ผู้เฒ่าดูย้อนจ้ะ
เอาแม่ เอา
เท่าไหร่ 30ให้เราหมดเลย
30 เพิ่มเมิด
เนี่ย
ให้กำลังใจให้หมดเลย
เออ
เออ
ไหวงามแฮงอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ไม่ได้แม่เนอเจ้าเนอ
อีหยังนี่ น้ำเจอ เฮ้อน้ำเจอ
คือ
จิ้ม
ให้ อ่ะ เมื่อเราบอกกล้วย ขอบเจอเด้อ
เอาเงินให้แม่เฒ่าเนอะ
ลืม
เออ
โอ้ยลืม
มีแฮง
เท่าไหร่
เฮอร่ำเฮอรวยเด้อ
เฮาเอาเงินให้เจ้าแล้วบ่
เออเฮอแล้วแต่ว่าพัฒนาก่อนเฮอเอาเฮอร่ำเฮอรวย
ให้ร่ำให้รวย
เออ
ให้รวยให้รวย เว้าไหมเว้าไหม
เออเฮอมีเงิน
ให้ร่ำเดี๋ยวฟังเฮาให้ร่ำให้รวย เว้าเบิ่ง
เอาเฮอมีเงินมีคำ
เฮอมีเงินมีคำให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวยแม่อยู่แนว
บ่แม่นให้รวยบ่แม่นให้รวยให้รวยเว้าเบิ่งเว้าเว้า
แม่เฒ่าบูว่าให้
รวยเว้าเว้ารวย
แม่เฒ่าบูว่า
ว่ารวยเบิ่งรวย
รวย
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 เออ ให้ร่ำให้รวย
บ่มีแก้วน่ะละปากก็บ่
เอาแม่เฒ่าเว้าใหม่ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
เออ
แนวว่า
ซอยเฮาแม่
บ้านนี่จักแนววะ
แม่เฒ่าดิแม่
อีหยังนี่อีหยังนี่ของแม่วะ
เออ
อีหยังนี่แนวตีแมงวันบ่ อีหยังนี่
เสื้อคนให้มวยเขา
มวยหนึ่งเขา
เออ
บ่แม่นแนวตีแมงวันบ่
บ่
บ่แม่นมันมาจักพัน
6,000
6,000 สองอันเฮ็ดแบบนี้ก็ได้วะ เอาสองอัน ซื้อซอย ใส่ถุง
ร้อยเท่า 10,000
เออมาใส่ถุงมามามาว่าอยากขาย
ได้แม่เฒ่าบ่มีผัว
ฮะ
บ่มีผัว
บ่เอาผัวใหม่บ่บ่มีผัว เอาเขาไม่เท่า 6,000 เดี๋ยวจะให้ไม่เท่ากันของเจ้า 10,000 เนาะ
อ้าวส่งอันสกา12,000บ่ 6,000เนาะ
เอาเขาให้เบิดตัวนี้ ของเจ้าเขาได้ก็
10,000
10,000มันมีผัว
เอ๊ะถามกับเจ้านี่เด็บ่ได้มี
ถามเนี่ยถามเนี่ยเขาถามเนี่ยเราบอกว่าเราบ่มีผัวแม่นบ่
เด้บ่มี
เป็นหยังคือบ่เอาผัวไหม
เพิ่นบ่เอาเขาทุกข์
เขาให้เบิดเลย
เอา
ให้กำลังใจคนบ่มีผัว
เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อเจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ
ให้ได้ผัวใหม่ไวๆเด้อ
เพิ่นมาได้ไวๆเนาะเออซอกมาให้แม่เด้อ
อะ
ซอกติดต่อมาให้แม่เด้อ
ติดต่อเอาอยู่วะเอาอยู่วะอย่า <laughs> ไม่เท่า
แม่เฒ่าได้สามเฮือแล้ว
นี่ละไม่เท่าสามเท่านี่ละปั่นกัน
ใจเด้อ
ผู้ใดเนาะเขี้ยวหมากวันนี้ แม่เฒ่า เป็นของเจ้าแล้วล่ะ ปากแดงๆ นี่ หมากพลู เดี๋ยวเพิ่นไปแจก เออ แจก เอา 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 ผู้ใดอยากดึงเด้อ เราเป็นคนแจกนะ คน เราดึงบ่ได้แล้ววะ หนีบมือเราอีก เอามีด เอามีดตัด มีดตัด
ตัวไฟเนี่ย
เราแจก